พอเฮ็ดหยัง
เลี้ยงใจหลายอยู่
ต้นไหนแม่ สามยายนี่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 พี่น้องนั่น
ใส่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยนั่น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 เดี๋ยวมาอยู่นี่นี่อย่าสะเกือหยาอะไรไปก่อนนี่ งามคักแท้ นี่นี่โอ้ยเปิดเห็นบ่พี่น้องเออน่ะ
นี่โอ้ ยอันนี้แมวสินซะกัน
ดอกแม่มตัวนี้ป้าด
ว่าสิมาหาเห็ดละโง้กแถวนี้ก่อนพุ่นดอกนึง
โอ โอ้ยงามคักงามคักมาเบิ่งมาเบิ่งเอ้ยเอาอันนี้ออกก่อนอย่าเพิ่ม สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อจ้า
เห็ดแดง เปีย
พอเห็ดหยัง
เลี้ยงใจหลายอยู่
โอ้
เห็ดกอเห็ดแดง
เอา เห็ดบ้านเฮา
เห็ดเผิงก็มีเห็ด
เห็ดแดงบ้านเฮาพี่น้องโอ้คนหลายต้นเห็นไหม
นั่นก็มี
หนึ่งสอง สาม อีดอกหนึ่ง อีดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดเผิงน้อยก็มี
นั่นดอกหนึ่งอยู่ในเงาน่ะ โอ้ นี่
เห็ดเผิง
เห็ดเผิง
โอ้บ่แม่น
เห็ดหาด
เห็ดหาด
อันนี้เห็ดแดง อ๋อหลายดอกอยู่ พี่น้องดอกงามๆเลยอยู่ใต้ใบไม้เห็นบ่ นี่ งามเนาะ สองดอก เห็ดแดงพี่น้องผุ่นดอกทั้งในก็งามเลยล่ะ ดอกหนึ่ง
เห็ดน้ำหมากเพิ่นเอิ้น
อันนี้เห็ดแดงมันเฮาออกจากทางข่อยในเปียงกระตา
มันอัน นั้นเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
มันแดงจอยๆขึ้นน้ำหมาก
มันเป็นหมู่เป็นหมู่ดิ ดอกทองงาม พี่น้องเห็ดปวกเลี้ยวเห็นบ่นั่น
ใส่
เนี่ย
นี่
นั่นน่ะเชื่อนมันกันน่ะ โอ
ปวกคือกันล่ะวะ
้
ปวกแล้วนั่น
นี่เพิ่นก็เอิ้นเห็ดปวกนี่ดอกเดียว โอ้ขาใหญ่อยู่
โอ้ ขาอ้วนตุ๊ปุกอยู่
พ่อบ่แม่มันสิน มันพ่ออยู่ติ เอ้า มีดอกเดียวก็เป็น
ไปหาเก็บเห็ดขามัดกันจัง
เก็บเห็ดหยัง
เห็ดขามัดน้ำขังห่วง
หาเห็ดขามัดหาเห็ดแดง หาเห็ดปวกเมื่อไรล่ะพอเห็ดปวกก็เห็ดปวก มาเบิ่งเห็ดตะขอพี่น้อง
พี่น้อง
เนี่ยมันจะพออีกดอกหาเนี่ยผู้ตาดีนะสาวของใครผู้ตัวนั่น อันนั้นหนึ่ง
ตัวน้อย
โอ้ หาเบิ่งหาเบิ่ง
มันได้บ่หยัง
หื
มันแก่หืออ่อน
อ๋อสิอ่อนอยู่หมู่บ้านหมู่ยาก็เดี๋ยวอ่อนอยู่
อ่อน
หาเบิ่งอีก
บ้านพี่น้องให้แม่มันสินสวัสดีนะแม่มันสินลืมข้าว
หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก เอา
จ้า
<laughs> เก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องหาเห็ดตะขอบัดนี้เฮา เนี่ยเอา ง่ายนี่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 พี่น้องนั่นน่ะเมียนบ่
นี่โอ้ ขึ้นฟ้าสากอยู่
เฮ้ยโจกคุณ
เพีย
โจกโอ้
เอ้
ยโอ้ยพี่น้องโอ้ยนั่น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 เฮ้ยรูปออกรูปออกให้เบิ่งน้ำเนี่ย
ยใส่ละพี่น้อง เฮ้ยเป็นไง
โอ้ยปุ่นน่ะ
เป็นก้อนอยู่พี่น้อง
ปุ่นน่ะไปก้อนเนื้อมันแสดงมาอยู่นี่มี
แต่ว่านี่บ่แมนพี่น้อง
แสดงมาอยู่นี่มีอย่าสะคือหยาอะไรไปก่อฉี่ควายอัน
ขอต่อจากดอกไงเด้อ
ฉี่ควายอันนั่นแหม ฉี่ควายอัน
สอง
ยังก่อฉี่ควายอัน ฉี่ควายสา
ไปให้มัน
บอกว่าปุ๋ยได้เฮ็ดอันแต่พอพุ่นน่ะบอกว่าปุ๋ยเฮ้ยลงแน่ลงแน่พี่น้องคนลนกิเลนอยู่เฮ้ย
บ่แมนจ่อย บ่แมนจ่อยแม่นบ่
หาเบิ่งหาเบิ่งบ่แม่นจ้อยมันก็
ดินเหนียว
พุ่นน่ะดินเหนียว ลงแน่ลงแน่พี่น้องนั่นบ่ทันหมดเด้จีน่ะ
ใส่
นั่นน่ะรูปอีกรูปอีกเออนั่นน่ะแม่นบ่
บ่แม่
ที่ อ๋อ นั่นน่ะปาด
มีห้อยเขาเจ้าเอาหยาใส่นี่
มันโน่นตุนูที่นี่แหมเอ้ยไปตะมันกับพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าเอา
หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก
โอ้มันก็แตกอยู่นี่ล่ะค่ะ
เอ้ยนั่นนั่นนั่นแม่นบ่เนี่ย
ใส่
เมื่อคุยจิกระเดียน <laughs> บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
แตกอันนั้นหมดแล้ว
พี่น้องลงเนี่ย เนี่ยมันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่เป็นก้อนคมลอมเข็มแหลมอยู่นี่ล่ะ มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ยนี่ อีกแล้วผู้ถือกล้องตาดีตัวนี้เพิ่นว่ามันคือว่าปุ๋ยล่ะเอ
เดี๋ยวกินว่ามันพออยู่ มันสิได้ถือกล่องที่พี่น้อง
้ย เออ เอาหาเบิ่งหาเบิ่งมันต้องอยู่แถวนี้ล่ะ
พ่อไอ้ปุ้ยแล้ววันนั้นพ่อเนาะ
มาพอดี
กว้างตาดี
เอา
ถือกล่องตาดีกัน
หาเบิ่งหาเบิ่ง มันสิอยู่ในป่าหญ้านี่ล่ะ ดอกงามค่ะเห็ดเผิงจ้ะจะเห็นว่าอยู่ในไร่
บ่
นี่นี่นี่
บ่เห็น
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
นี่เห็นแล้ว
นั่น <laughs> เห็ดเผิงดอกสีงามๆเนาะ เห็ดเผิง
เฮ็ดเพิงหน่อย เอาแล้วดอกนี้
นี่ดอกนึงพี่น้องนี่ดอกนึง โอ้ดอกนั่นเถาไป
เอาแล้ว
ดอกทั้งใน
ไว้เป็นเสีย
เห็ดเผิงจ้ะ เอาแล้วก็ไว้เป็นเสีย พี่น้องเห็ดเผิงดอกพองงามๆนี่ล่ะ
เฮ็ดเพิงจ้ะ แม่นอยู่
มันเป็นหมู่ได้ไหมว่าเสียเห็ดเผิงนี่
จังหวะ
เป็นหมู่เป็นอัน
มันมีโมคุณดอกนึง
หมู่ ใส่ล่ะโอ้ยปุ่นนี่ทั้งคู่ปุ่นน่ะ ไป ไปเรื่อยๆพี่น้องปุ่นมันเป็นหมู่ตัวเห็ดเผิงอันนี้มันแกงแซ่บเด้
แม่นหวานเนาะ
เห็ดเผิงบ้านเฮา
มันหวาน
เห็ดเผิงบ้านเฮาแกงแซ่บ นี่อีกปะ หาหมู่อีกกันน่ะ อ๋อเห็ดปวกตัวแม่มันกินเนี่ย
ไอ้
เนี่ยโอ้ตาดีอีหลีตัวแหละตากล้อง
ย่างขวมไป
ตากล้องนี่ตาดีตัวเนี่ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดปวก ส่วน โอ้ยแตก พี่น้อง
มันค่าเชีย
แตกเฮ้ยหาเบิ่งอีกกันน่ะ
คุณดอกนึงอยู่คุณยา
มีโมบ่ ไหนล่ะ
ดอกเดียวสิเห็นปวกก็ได้
เห็ดปวกก็มีดอกเดียวเห็ดผึ่งก็มีโมบ่
เอาอีกกัน
เอาใส่นั่น
เฮ็ดเผิงกับหมู่นั่นละข่อยคิดว่ามันจะออกใหญ่ไปพุ่น
โอ้หมู่เดียวกันล่ะ หาเบิ่งอีกเห็ดปวกยังได้สิมี
น้ำปุ่มยาเกียด
มาเด้อมาเด้อหาเห็ดปวกน้ำกัน
ใส่ มีที่รีถึงอ่ะ
มารับพ่อเห็ดปวกดิเนี่ย
มา
<laughs>
เอาสิ
ได้ล่ะ
อยู่ใกล้ๆ
<laughs> หาเห็ดปวก ก็เห็ดปวกด้วยนี่
ตามดอกนึง
เอานี่นี่ดอกนึงแมวสินี่ นี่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  นี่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  ไอ้ขามัดเก่าเพียงเฮา
ขามัดเอาอยู่พี่น้อง
นี่ละมันเจียงเสียบ เดี๋ยวอีกบัดนี้
เห็ดปวกมันออก
หาเบิ่งอีก
นะ
ฮะ
เห็ดปวก
หาเบิ่งตัว
มันยัง
โอ้ยเห็ดดินนี่ลีพี่น้อง
ว่า
ดินข้างอยู่ทั้งทึ่งคอหม้ออยู่
ขาใหญ่
ดอกงามอยู่เดียวเนาะ เอาอันนี้ก็ดินข้างทั้งทึ่งคอหม้อคือกัน
ดิน ยันเขาว่าหัวเฮ็ดดิน
ดอกใหญ่อยู่ดิดินบ้านเฮา
ยันเขาว่าหัวเฮ็ดดิน
เลยข้างอยู่ทั้งทึ่งเก็บเห็ดดินนี่ล่ะพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่งดอกพ่อจีน นี่ดอกใหญ่หน่อยดอกใหญ่ดอกกลางพุ่นดอกใหญ่ สามดอกมีสามขนาดพี่น้อง เห็ดอีหยังมาเหลียงงามแต่พี่น้องลงเลย
แล้วมื้อนั้นข่อยรู้ใส่ เนี่ย
เหลียงอุ้ยหุยไปแต่แสบเถอะ
มื้อนั้นข่อยรู้ใส่ข่อยว่ามันเห็ดไข่
เนี่ยเห็ดเนี่ยเฮ้ยงามคัก
เห็ดหยังบุ
งามคักงามคักพ่อเห็ดหยังทางขุนเห็ดเผิงแต่แม่สิน
เห็ดเพิงจ้ะ
เอานี่เห็ดกินบ่ได้ดอกพี่น้องเห็ดเบี้ยจ้ะ
บัว เห็ดไตเบีย
งามซื่อๆ
งาม
มันกินบ่ได้
พี่น้องเบิ่ง
ให้พี่น้องเบิ่งว่างามเนาะในป่ามีแต่แนวงามๆเด้ เห็ดเบี้ยก็งามเห็ด ดินก็งาม <laughs> สิไปป้องใดล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาหกแต่ไปน้ำโมบ่ได้แล้ว <laughs> วันนี้มาโขกหน้าแม่น้องไผ่เด้อจ้ะ โขกหน้าใกล้ๆแม่น้องไผ่ โขกบ้านเฮาเนาะเพิ่นเอิ้น <laughs> โขกบ้านเฮาบ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่ามันก็ออกอยู่ไปมากก็ได้กินได้ป่นอยู่เนาะแม่มาสิน
บ่ได้ปนหังบ่ได้หลายคืออยู่ทางเพิ่นพี่น้อง
คือบ้านเพิ่นมันโขกใหญ่ บ้านเฮาโขกน้อยเปลี่ยนกันเข้ากันออกก็พอได้กินอยู่จ้ะ
เอายาไปบ่ได้เด้หยา
เตะหมุนกันเฮา
เดี๋ยวข่อยเชือกให้ก็ได้นะ
ไป
เอาก้อนนั้นเดี๋ยวเฮ็ดเถอะ
เอาเขือกมากก็พอเฮ็ดเผิงอยู่พี่น้องหมุนไปยังสั่นแล้ว
เถิงอยู่พี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง
คอยหมุนไปหมุนไปแม่น
แม่นอยู่ โอ้
ถึงงาใหม่ พี่น้อง
<laughs> เจ้าว่างาใหม่เจ้าว่ามันยังเต็มกระตาอยู่บัดนี้เอา
ไป
ยาไปทางพุ่นเลยกัน
เอ้ยพี่น้องมาเบิ่งเห็ดไข่เอ้ย
พี่น้อง นั่นดอกปีนึงนี่เจปีนึง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอ้ยมางามคักแท้พี่น้องลงแน่ลงแน่เอ้
โอ้มางามแท้ เจ้า
ยพุ่นน่ะ
นี่มึงดอกหน่อยมัน
เอ้ยดอกน้อย
บ่ซุนเด้อพี่น้อง
โอ้ยมันกำลังสีออกเต็มอยู่โอ้ยงามคัก โอ้ยดอกน้อยก็หลาย พี่น้องลงแน่
โอเค
ดอกน้อยพกไว้ให้มันขึ้นไหมให้มันขึ้นไหม
เห็นแล้ว เอาพุละดอกซะยาไปให้ยาดอกนั่นไป
ไป ไปล่ะ ไปทางไหนล่ะบัดนี้
พี่ ทางพุ่นพุละดอกจังหมัน
นี่นี่นี่ป้าดมาอยู่งามคักแท้
เไป
เอามาเอาดอกนี่เอานี่นี่เอ
เอาสิโอ้ ยอันนี้แมวมันสินซะกัน
้ยเพื่อนเห็นบ่พี่น้องเบื่อน่ะโอ้ยงามคักเอ้ยดอกน้อยมันก็เต็มอยู่ปกไว้แม่สิปกไว้
เดี๋ยวงั้น โอ้ยพี่ดอกน้อยบักหลายเลย
เออ ให้มันใหญ่ให้มันได้ดูนขึ้นแหมเฮาปกไว้มันสิดูนขึ้นพอดี
ให้
ใส่ล่ะเอ้ย
ยาพอ
คักคักติ เอ้ย
ยาพอใหญ่คือกันสองดอกคือกัน
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งน้ำแน่
เพิ่นให้สอง
อันนี้ดอกแม่มันตัวนี้
ดอกแม่มัน
อ้าว ดอกแม่มันตัวนี้ป้าด
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง
ดอกแรกของโพ่นตัวนี้ป้าดแล้วมันพุ่นแล้วมันอีกน้อยๆไว้อีกเต็มอยู่ มันเตรียมสีออกมันเตรียมสีออกป้าด
แม่น
งามคักงามแน่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย งาม
นี่ดอกน้อยๆก็มีเอาปิดไว้เนาะ
หมดละติ เฮ้ยดอกน้อยๆเอา อันนี้ปกไว้ในจิต มันสิได้ใหญ่ไหมให้มันได้ใหญ่ขึ้นจังให้คนเห็น
ปิดไว้
มันจังได้
หลายดอกอยู่เด้
หลายทั้งพุ่นก็หลาย
หลายดอกอยู่
โอ้ หาเบิ่งพ่นอีกวะนี่ หาอีกหาอีก แม่พี่น้องดอกน้อยมันพุ่นน่ะเต็มโพ่นอยู่คันมันใหญ่เนี่ยเฮาเอาหนีบ่หมดเนาะ
สี่ดอก ปิดไว้
น้องเนี่ยเอาปิดไว้ให้มันใหญ่คัน เห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิง ดอกซ้ำนี่แหละเนาะเห็ดเพิงมันเฮา
บ่มีหอดหมู่
<laughs> มันสิมีอีติหาเบิ่งในเปียง ห้องแม่ลูกไผ่เอิ้นแม่ลูกไผ่เอิ้นวางจังไดเฮ็ดหยัง
เห็ดละโงก
โอ้ ยมาแม่แม่ตัดสิน
ว่า แม่มันสินมาหา
แม่มาสินมาแม่เอ้ย
ยาว่าสิมาหาเห็ดละโงกแถวนี้ก่อนพุ่นน่ะดอ้กหนึ่งพุ่นน่ะ
โอ้ โอ ยจังเนี่ยเอาดอกนี่ขึ้นเห็ดละโงกงามงาม
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกพุ่นน่ะเอ้ยงามคักงามคัก โอ้ยดอกเหลียงอุ้ย
เคลียร์ติ
นี่ดอกหนึ่งบ่
หุยอยู่ บ่แนมเห็นพะนะเดี๋ยว แนมแน่ปาดดอกงามคักพี่น้องเอ้ย
ยาว่าหาเห็ดละโงกแถวนี้ก่อนพะนะ
แน่ลงแน่ เคลียร์เบิ่งอีกเคลียร์เบิ่งอีก เรากำลังเสียนโทรหาเห็ดละโงกแน่
นี่พี่น้อง้
เอ ยเหลียงอุ้ยหุยอยู่
สองดอก
ข่อยก็ตกใจข่อยแล่น
หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก <laughs> โอเคทำไมเราไปห้อง
ยาว่าไปโลดยาไป
แล้วว่าหาเห็ดละโงกจะข้าวเกินพะนะ
หาเห็ดละโงกแถวนี้ก่อน
เอ้ย อย่างน้ำกลนมาแล้วห้องแล้วไปเบิ่งอีกไปเบิ่งอีก
พ่อเราจบแล้วว่า
ฮะพ่ออีกแล้วติ
บ่
เฮ้ยพอแล้วแม่มาตินพอแล้ว
แม่มันกินพ่อติ
ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ละใส่ละ เฮ้ยงูมันตัวนี่ใส่ละแม่มาสิน เอ้ย ไว้ไม่บอกเอาเด้เฮ้ยพี่น้องงามคักงามคักเฮ้
เนาะ
ย
รู้อยู่
เนี่ยลงเนี่ย
เห็นบ่พี่น้อง
เฮ้ย ใส่อีกล่ะ
เอิ้นหมู่เอิ้นหมู่
หาหมูหาหมู
เอิ้นหมู่มา
โอ้ย เชียร์เชียร์ ปาด เอานั่นเด็กไข่มันน่ะเฮ้ยเว้ยมันหยังล่ะ
ใครอยู่นั่นล่ะ
ความแล้วไข่โอ
บ่ค้วาม
ยเฮ้ยเลี้ยงผู้ผู้อยู่เฮ้ยไข่มัน
ไข่พี่น้องไข่ไข่
เฮ้ยหมูมันหมูมัน
อันมันหยังนั่นแหละ
น่าสิขึ้นมาจังน้อยเนาะ เฮ้ย พี่น้อง หาดอกพ่อผู้งามๆนี่ไหม ย่าว่า เฮ้ยพี่น้อง <laughs> มีหมูอยู่หมูหลายอยู่ตัวนี้โอ้ แต่มันอยู่แต่มันอยู่ ว่าอีกไป เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง พาพี่น้องอ้อมโพ้นหากัน หาใจกันเด้อจ้ะ <laughs> อ้อมโพ้นอ้อมโพ้นหา เนี่ย เอ๊ะมันอยู่ใต้ใบไม้แหม่ จะมาแม่ใจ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 โอ้ยหญ้าเหยียบมันหญ้าเหยียบเหยียบมันหญ้าเหยียบเอ้ยพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง เอ้ยเอาวันนี้ออกก้อนเนี่ยเพิ่ม เอ้ยพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เอ้
พี่น้องเถียง
ย
นี่ไข่มัน
ละโงกเหลียงไข่พกไว้ไข่หลายตัวนั่น
ไข่หลายอยู่
เอ้ย งามงามงาม หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีกกำลังพาพี่น้องหา <laughs> กำลังพาพี่น้องหาเบิ่งอยู่โอ้ย งามคักเดี๋ยวไปทางพุ่นก่อน ไอ้หนูก็ได้เห็ดระโงกติ
ก็ได้สองดอก
สองดอกโอ้ เห็ดระโงกน้ำ
ขาวดอกมัน
ใส่ละ <laughs> โอ้ย โอ้ยเห็ดน่ะไข่เหลืองๆมันเห็ดอันนั้นตัวนั้น
เฮ็ดทำฟ้าน
เห็ดน้ำฟ้านโอ้มันออกอยู่ติ เอ้าทุกข่อยบ่ทันได้จักไข่อยู่ ได้เห็ดน้ำฟ้านน่ะมันอยู่ในโคกติเนี่ยหนู ติ เอาหาแม่มันสินเฮา อยู่เอานี่ติ หาเบิ่งแน่เสียง เห็ดเผิงพี่น้องเห็ดเผิงอ๋อมีดอกเดียวติแม่มันสินเนี่ย
นี่ดอกเดียวเห็ดเผิงหวาน
หาหมู่บ่ได้แต่เห็น
พูดหมูอยู่ในถุงแล้ว
ฮะ ติ <laughs> น้ำยายหนูพุ่นติโอ้หมูมันพุ่นแล้วได้ดอกงามพุ่นตัวนั้นพุ่นหมูมันละว่า <laughs> หมูอยู่พุ่น
มันเพิ่น
ได้เห็ดเผิงเห็ดอัน
มาเอาอัน
หำฟ้าน
ก้อนเฮานั่นล่ะ
เอาผู้มาก่อนเพิ่นก็พ้อก่อนเอามารุ่นเฮาก็พ้อรุ่นละ
ก่อนรุ่น
เอา
มันเหลือเพิ่นอยู่
<laughs> เดี๋ยวออกมาเรื่อยๆอยู่
นี่แม่จังเฮ็ดอันน่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
ให้
เห็ดเผิงโอ้ยมันติดของตาพี่น้อง <laughs> เอาไว้หั่นล่ะโอ้ยเอาของตากล้อง
เอาหยิบเอา
ของตากล้องพี่ละพี่น้องโอ้ยอยู่ในภูมิคักเถอะน้อ อ่ะ ได้ดอกหนึงอ่ะ
เอาแล้ว
ฮะเอาแล้ว เอานั่นดิ นั่นดอกหนึง
เอาไปแล้วได้สองดอก
ดิ
ดอกหนึ่งกำลังขึ้น อันนั้นอยู่ดอก
ยกขึ้นเบิ่งก็มีหลายดอกอยู่พี่น้อง อยู่ในป่าหนาม
เห็ดหนังงัว
หนัง หนังว่าโคกบ้านเฮามันแจงแซ่บติ
นี่
บ่ พี่น้อง มันเป็นเสียเหรอที่เอาอันจีมันเนี่ย จีมันกันพุ่นน่ะดอกใหญ่มันเป็นเสียแล้ว
นั่นเอาไว้จ้า
อ๋อเนี่ยกำลังขึ้นโผล่ขึ้นเต็มอยู่นี่
เนี่ย นี่
แสดงว่าเห็ดสิออกหลายอยู่อันนี้ใหญ่เติบอยู่
เอา
เอาซะ <laughs> นั่นนู่นนั่นพี่น้องในดินเต็มอยู่ กำลังเริ่มสิขึ้น เห็ดกำลังเริ่มสิออกเลยโอ้ยมีดอกนึงอีกกินนี่ดอกนึงนี่ป้าหญ้านี่โอ้สองดอกพุ่นพุ่นพุ่นในเงาหญ้านั่นโอ้สามดอกตัวนั่นสามดอกพุ่นอยู่ในเงาหญ้าพุ่น นั่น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  เห็นบ่เห็นหนังงัวเด้อพี่น้อง โคกนี้มันแกงแซ่บเด้อจานบ่หึ่ม เห็ดหนังงัวก็แซ่บ เห็ดดินเห็ดแดงก็แซ่บจ้ะ
ใส่อีกดอก
พูนทางพุ่น โอ้โอ้น้ำปักข่อย
ฝนตกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
มันตกแห้งจ้ะ
ฝนตกห้ำ <laughs> ฝนตกห้ำพี่น้อง
ขอบคุณเด้อจ้ะ
ได้อยู่ใส่ของแม่น้องไผ่จะเปล่าขอบคุณ
ยายเปิดถออันเพีย
โอ้ ย ได้พ่อได้กินอยู่จ้ะ
เพียไปก่อน
ได้แกงอยู่เด้อเอ้ยเสียพี่น้องเบิ่ง
บ่แม่นฝนตกก็เลยอันปิดไว้ทั้งอันของก็อยู่ในตา
ก็ได้ฝนอยู่พี่น้อง
หมานอยู่จ้ะฝนก็แห้ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าฝนห้ำพี่น้อง
จ้าพี่น้องฝนก็ตกค่ำ
เฝ้า
เอามานี่เป้าเป้าเป้า อึบ